สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ น่าจัดน่าใช้นะคะ ดีกว่าขับขี่มอไซค์ค่ะทุกท่าน 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer e-car ค่ะ เครื่องยนต์ 4G 15 หัวฉีดนะคะ เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดานะคะ e-car ค่ะทุกท่าน เพลงมีฟัง แอร์เย็น เบาะหนังหน้าหลังค่ะ ช่วงหน้าดีนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีนะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะหม้อน้ำเบิกใหม่ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วน เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบปี 62 นะคะ เน้นไปตามสภาพนะคะ ภาษีปี 62 ค่ะทุกท่าน 25,000 บาท รถอยู่แถวพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ และแนะนำให้ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนเดินทางไปดูรถนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง ทางแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ